สวัสดีครับ ผม Tak Oda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม ROV นะครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ ROV เกมนี้เป็นเกม มือถือนะ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยผมยังไงก็ลองอ่าน ดูข้างล่างได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนอ่านนะ เขาเล่นเวทแล้วว่า เขาไม่มีแทงเลยปะโถ ตัวแทงไม่มีนะ ช้างแทงหรอไม่เอาอ่ะ ช้างแทง อ๋อแทงมีแล้วมีแล้ว แทงมีแล้วแทงมีแล้ว มีแทงสองตัว เราเล่น บันเฮลดีกว่า นี่ ผมไม่ค่อยชอบพวกไอ ตัวที่มันแบบ ตัวที่เขาถามมา ไม่ชอบนะครับ เรามาชื่อภาษาไทยดีกว่า โคดมเทพอะไรอะ เลยกู อ๋อ กวินอ๋อ ไอตัวที่เราสู้เมื่อกี้นี้นะครับ หนูโชดหนูโชดอ๋อ อก สั่นเกมนิ่ง นิ่งเหรออกหักเกมนิ่ง จิกทีอะไรจิกทีหรือจิกกี โอเค ตัวนี้กวินใช้ไอตัว พิษอะตัวนี้ก็ดีนะครับถ้าใครเล่นเป็นนะ แต่ผมยังไม่เล่น เราจะเลือก คูดาวนะครับ แล้วก็ไปด้านซ้ายนะครับ ฝั่งขวาไม่มีใครเลยเหรอ เฮ้ยจะแพ้หรือนี่ เราต้องออกไปเก็บเวลนะ ธรรมดานะครับ
Got my ways.
อ้ออ้ออ้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย กลับบ้านแล้ว ทีมนั้นเก่งนะ
Oh man, that's the stuff! Don't worry, I've got my ways.
เห็นนะครับ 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 นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย โอ้ย โดนธนูส้มอีก
Oh man,
แหมเขาซุ่ม เก่งนะ
that's the stuff!
มีส้ม มีส้ม อะไรก็ไม่รู้ อย่าซุ่มสิ นี่แน่ นี่แน่ ได้มาแล้ว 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 ต่อไปผมจะ เลือกโจมตีเร็วนะครับ
Always one step ahead.
โจมตีด้วยความเร็ว เร็วมาก นั่นไง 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 เอาดิ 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 นี่ไง นี่ไง ตายเลยนะ ความประมาท ความประมาท เราต้องไม่มีความประมาท <laughs> ว่าแต่เขาเดี๋ยวเราก็ เป็นอย่างนั้นอะ <laughs>
Oh man, that's the stuff!
กลับก่อนนะครับ เรา มานาหมดนะ
An ally has been defeated.
Always one step ahead. Don't worry, I've got my ways.
นั่นไง นั่นไง ทำเป็นวงวิ่งมานู่นนั่น นี่นู่นนั่น นั่นนู่นนี่ นี่แน่ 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 อย่านะ อย่านะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ
Enemy has been defeated.
Oh man,
Double kill.
that's the stuff!
มังกรส้มเกิดแล้วนะครับ
Always one step ahead.
อือหือ อือหือ
Just give up!
อย่าไปอย่าไป
An ally has been defeated.
อย่ากันคนละทีสองที เจอกันไป <laughs> ตอนนี้ บอทปล่อยตัวทำลายป้อมมาแล้วนะ อือหือ จะตายเอา โอ้ยโอ้ย
You have been defeated.
โอ้โธ่ เพราะตัวทำลายป้อมนี้มันอึดพอสมควรนะครับ
An ally has been defeated.
โอเค
Your tower has been destroyed.
แตกไปแล้ว
The hunt begins.
An ally has been defeated.
ตัวมังกรส้มใครได้ไปอ่ะ น่าจะเป็นฝั่งเขา
Always one
An ally has been defeated.
มั้ง
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
เราต้องแอบเราต้องแอบ
Don't worry,
An ally has been
I've got my
กันไว้กันไว้
defeated.
อือหือ
Enemy ultimate. Been destroyed.
One shot, one
โอเค โอเค โอเค
Your team has destroyed a tower.
มันตามมาแล้ว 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 วิ่งหนีก่อน วิ่งหนี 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 วิ่งหนี
Your tower has been destroyed.
โอ้ย
Pick your battles wisely.
Shut down.
เออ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 น่ายืนอยู่อย่างนี้ก็ชอบไปดี ก็ชอบไปดี มังกรส้มมา มังกรส้ม เออ เออ ขามัน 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 อือหือ ขามัน เข้าไป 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ย
You have been defeated.
Didn't see that coming.
Enemy ultimate. Enemy double kill.
คือคนแทงไม่มานะ <laughs> คนแทงไม่มา ต้องไปด้วยกันเนอะ ต้องไปด้วยกัน นั่นไง นั่นไง
An ally has been defeated.
คนแทงเรา ทำไมไม่อัพเกาะยังไงอ๋อองอ๋ออง อ๋อองอ่ะ อืม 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 เอา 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 โอ้
Enemy onslaught. Enemy double kill. Shut down. An ally has been defeated.
อืม
Your tower has been destroyed.
อือหื อ ด้านขวาแตกแล้วนะครับ
Enemy onslaught. Your tower has been destroyed. Shut down.
Your tower has been destroyed.
Don't worry, I've got my ways.
มังกรส้มก็ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
ตายไปตายไป โอ้โหยะพลังไอ
Always one step ahead.
มานาหมด เอา
Ultimate.
Didn't see that coming.
คือฝั่งเขานี่แบบ
An enemy has been defeated.
เขาได้ของเยอะกว่าเรานะ
An ally has been defeated.
ยังสู้กันอยู่ยังสู้กันอยู่โอ้ยของเรานอนอีกแล้ว <laughs> นอนอีกแล้ว
Morani Wing.
นอนอีกแล้วเดี๋ยวตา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  มันจะแพ้เลยนี่จะแพ้เลยนี่เดี๋ยวตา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 
Just give up!
ด้านขวาด้านขวาด้านซ้าย พูดผิดโอ้ เราต้องช่วยกัน พวกเราช่วยกัน ช่วยกันโอ้ยโอ้ยเกือบตาย
Enemy onslaught.
Always one step ahead.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนเข้ามาตรงกลางด้วยโอ้ เละเละ
An ally has been defeated.
เละ
Enemy bloodbath.
ท่าทางจะรอดยากนะครับ
Ace.
โอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไง
An ally has been defeated.
ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไงช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ แล้ว ใครจะดูของผม ตอนท้ายดูได้นะครับ
Vengeance.